วัดแร้ง โบราณสถานวัดแร้ง ตั้งอยู่ในตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ร่วมสมัยกับโบราณสถานอีกสองแห่งที่อยู่ใกล้กัน คือโบราณสถานวัดสนามชัย และโบราณสถานวัดการ้อง ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น สะท้อนให้เห็นความเจริญของชุมชนเมืองสุพรรณบุรีโบราณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนได้เป็นอย่างดี แผนผังสิ่งก่อสร้างของวัดแร้งทั้งหมดหันหน้าไปทางทิศตะวันตกประกอบด้วยเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆังฐานแปดเหลี่ยมที่ฐานมีมุกยื่นออกไปทางทิศตะวันตก องค์เจดีย์ตั้งอยู่บนฐานเขียงขนาดใหญ่ที่มีเจดีย์ขนาดเล็กประดับที่มุมทั้งสี่มุข ปัจจุบันเหลือเจดีย์เพียงองค์เดียวล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วและฐานประทักษิณและมีเจดีย์รายตั้งอยู่นอกฐานประทักษิณอีกสามองค์ เจดีย์ประธานวัดแร้งเป็นเจดีย์ทรงระฆังฐานแปดเหลี่ยมที่มีรูปร่างค่อนข้างสูงเพรียวประกอบด้วยฐานหน้ากระดานสี่เหลี่ยมสองชั้น ถัดมาเป็นฐานบัวสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะยืดสูงหนึ่งชั้น ชั้นต่อมาเป็นฐานบัวในผังแปดเหลี่ยมซ้อนกันสามชั้น ชั้นบนสุดมีเส้นลูกแก้วคาดสองเส้น ชั้นต่อมาเป็นชุดฐานบัวลูกแก้วในผังกลมหนึ่งชั้น และจึงต่อด้วยองค์ระฆัง ถัดจากองค์ระฆังขึ้นไป เป็นส่วนยอดซึ่งประกอบด้วยบัลลังก์แบบกลม ก้านฉัตรและปล้องไฉน ส่วนยอดถัดจากนี้ไป พังไม่เหลือหลักฐาน โบราณสถานวัดแร้งได้รับการขุดแต่งทางโบราณคดีและบูรณะโดยกรมศิลปากรในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก ข้อมูล สำนักศิลปากรที่สอง สุพรรณบุรี